สวัสดีค่ะ อุ้ยลมแรงเนาะ วันนี้บ่ายๆแต่ว่าก็มีฝนดูที่ท้องฟ้ามาเจอ ไอ้ถ้าเป็นหน้าร้อนนะ อันนี้เหมือนผักกวางตุ้ง ถ้ามันอ่อนๆนะพวก Vivi ก็จะเก็บไป เหมือนทุ่งลาเวนเดอร์เลยเนาะ แต่นี้ ยุโรปเขาเรียกผักรัฟค่ะ ดูสิคะเขาเอาไปทำน้ำมัน oil raps เขาไปทำน้ำมันพืชนะคะ ถ้าเป็นบ้านเรานะคะ ดูสิสุดหูสุดตาสวยมากเนาะสวยมากมากมากเลย มีคนมาถ่ายเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เอาไปทำน้ำมัน วันนี้กำลังจะเดินทางไปซูริกก็เลย เห็นมันสวย ตอนนี้มันจะเป็นหน้าผัก รัฟ เขาไปทำน้ำมันนะคะ แต่ถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าผักกวางตุ้งใช่ไหมคะ สวยมากเลย ดูสิ I love it very much. I love it very much. สุดหูสุดตาค่ะ มี ทั่ว มีทั่วเลยนะคะ มีทั่ว ดูสิคะ เอาไปทำน้ำมัน แต่ว่าถ้าต้นอ่อนๆเอาไปลวกนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นต้นแบบนี้นี่ ถ้าเป็นยอดอ่อนๆเนี่ย Vivi กับพี่ถ้าเป็นอ่อนๆอย่างเงี้ย <laughs> เด็ดของเขาแล้วถ้าเป็นอ่อนๆอย่างนี้เอาไป ถ้าเป็นอ่อนๆยอดอ่อนๆเอาไปลวกกับป่นกับแจ่วแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหลือใจหลาย เหลือใจสวยมากนะคะ สนใจ อันนี้เป็นถนนที่บางทีก็เป็นเขาจะแยกถนนกันเป็น ทุ่งรับเป็น ที่ยืนพูดอยู่นี้เป็นทางใกล้ถนนอุ้ยรถวิ่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปก่อนคุณสามีรออยู่ พอดีเห็น มาจอด ทำวิดีโอให้ดู แกรออยู่นั่น <laughs> จอดรถ รอจอดรถ รอให้ภรรยาทำคลิป See you next คลิปค่ะ บ๊ายบาย ไปต่อค่ะ บ๊ายบาย